สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide กับนิวและทีมงานนะคะ ที่ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนหรือว่าฝนจะตกแค่ไหน สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราก็ยังคงทำหน้าที่แนะนำภาพยนตร์ และรายการให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมกันค่ะ ส่วนวันนี้นิวก็มีภาพยนตร์และก็รายการต่างๆ ที่น่าชม ซึ่งจะมีรายการอะไรให้ชมกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันด้วยเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นณบ้านของจูเลียตค่ะ สถานที่ซึ่งหญิงสาวทั่วทุกมุมโลกนั้น ต่างพากันมาเขียนจดหมายรักของตน แล้วก็นำไปแปะเอาไว้ที่กำแพงใต้ระเบียงบ้าน ก็เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่โรมิโอแล้วก็จูเลียตนั้นแอบนัดพบกัน และสาวๆเชื่อว่าอาจจะมีจดหมายตอบกลับมา ผ่านภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก แล้วก็อบอุ่นในเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีค่ะ ติดตามความโรแมนติกที่เกิดขึ้นณบ้านของจูเลียต ซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะคะ ในอิตาลี จนมีนักท่องเที่ยวต่างพากันไปเขียนจดหมายบอกความในใจ เพื่อหวังว่าจูเลียตนั้นจะตอบจดหมาย แนะนำความรักกลับคืนมาค่ะ และถ้าโชคดีก็อาจจะได้รับจดหมายตอบกลับเพื่อตามหารักที่สูญหายไปเหมือนในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ค่ะ ใน Letters to Juliet สะดุดเลิฟที่เมืองรักเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม 2 ทุ่มตรงทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ มาต่อกันที่ภาพยนตร์ตลกแอคชั่นนะคะ ซึ่งก็ได้ 2 พระเอกมาดเท่ 2 ยุค 2 สไตล์ อย่าง Harrison Ford และ Josh Hartnett ค่ะ มาประชันบทบาทกันครั้งแรกเลย กับภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในฮอลลีวูดค่ะ อย่าพลาดชมบทบาทการแสดงของสองพระเอกต่างรุ่นที่เคมีการแสดงนั้นเข้ากันแบบสุดๆค่ะ จนทำให้สาวใหญ่แล้วก็สาวเล็กยกคะแนนความเท่ให้ทั้งคู่ ด้วยทักษะการแสดงอันเหนือชั้นที่พราวเสน่ห์ในภาพยนตร์ที่เล่าถึงคดีฆาตกรรมในวงการฮอลลีวูดซึ่งก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของผลประโยชน์มหาศาล จนนำไปสู่การฆาตกรรม ในมือปราบคู่ป่วนฮอลลีวูด Hollywood Homicide อาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2 ทุ่มตรง ทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ มากันที่ภาพยนตร์คุณภาพจากจีนแผ่นดินใหญ่กันบ้างนะคะ ซึ่งก็สร้างมาจากเหตุการณ์จริง เรื่องราวของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในเขตเกอเกอซีลีนะคะ พื้นที่แสนห่างไกลของจีนในภารกิจอนุรักษ์ละมั่งทิเบตค่ะ เกอเกอซีลีก็คือชื่อภูเขาที่สูงถึง 4,700 เมตรจากระดับน้ำทะเล แล้วก็มีอุณหภูมิติดลบถึง 20 องศาด้วยกันนะคะ โดยผู้กำกับอย่างลู่ฉวนนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากการทำสารคดี ที่ใช้เวลาในการถ่ายทำนานถึง 3 ปีด้วยกัน กับเรื่อง Balance ของเผิงหุย มาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ที่เล่าถึงเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่า ซึ่งต้องบอกว่าต้องนับถือหัวใจของพวกเขาในการดูแลพื้นที่กว้างใหญ่ ที่ต้องการการอนุรักษ์ การันตีด้วยรางวัล Special Jury Prize นะคะในงาน Tokyo International Film Festival และก็รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ในเทศกาลภาพยนตร์ม้าทองคำหรือว่าออสการ์แห่งหนังภาษาจีน ในหน่วยพิทักษ์เสียดฟ้า Mountain Patrol เสาร์ที่ 28 พฤษภาคม 2 ทุ่มตรงทาง True Chinese Mall ช่อง 140 และ 225 ค่ะ มาคลายเครียดไปกับภาพยนตร์แอคชั่นจากเกาหลีใต้กันค่ะ กับเรื่องราวสุดป่วนของการยักยอกเงินกว่า 5 ล้านดอลลาร์ จนนำไปสู่การตามล่าจากแก๊งมาเฟียสายโหดค่ะ แต่กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดฮาค่ะ ไปร่วมลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เงิน 5 ล้านดอลลาร์นี้ไปครอง ในผลงานการแสดงเรื่องแรกของปาร์คจินยอง ซึ่งก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลง และโปรดิวเซอร์ชาวเกาหลีในค่าย JYP Entertainment แล้วก็สาวสวยอย่างมินฮโยรินใน A Millionaire on the Run อาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2 ทุ่มตรงทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ ส่วนใครที่คิดถึงบรรยากาศสบายๆ ในประเทศญี่ปุ่น ห้ามพลาดเลยค่ะ กับภาพยนตร์ที่จะพาคอภาพยนตร์ชาวไทยนั้นเข้าป่า เพื่อไปพบกับชีวิตของคนบ้านนอกที่ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ และป่ากับวิถีชีวิตเรียบง่ายของผู้คนชาวญี่ปุ่นที่ดูจริงใจ และก็เข้าถึงง่ายค่ะ ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นผ่านภาพยนตร์ที่สนุกและก็แฝงแง่คิด เกี่ยวกับการเบียดเบียนธรรมชาติอย่างไร ให้ทรัพยากรธรรมชาตินั้นยังคงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ในแบบฉบับของคนญี่ปุ่น ที่คนไทยควรเรียนรู้จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ ผ่านผลงานการแสดงของโชตะโซเมทานิ และมาซามิ นากาซาวะใน Wood Job อังคารที่ 31 พฤษภาคม 2 ทุ่มตรงทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจคุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ ดูตัวอย่างภาพยนตร์กันแล้ว เรามาดูว่ารายการวาไรตี้ช่วงสาระและรายการบันเทิงมีอะไรน่าชมบ้าง มาดูกันเลยค่ะ มาติดตามซีรีส์ระทึกขวัญอาชญากรรมจากอเมริกันกันค่ะ เรื่องราวของทีมงาน FBI สุดแกร่งที่ตามจับเหล่าอาชญากรได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งแต่ละสถานการณ์นั้นก็นำไปสู่ความรุนแรง ทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็สายลับพิเศษค่ะ ต้องมาทำงานร่วมกัน เรามาดูตัวอย่างกันเลย จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน FBI International ทุกวันจันทร์เวลา 20:45 น.เริ่ม 23 พฤษภาคม ทาง AXN TrueVisions ช่อง 144 และ 336 ค่ะ มาชมซีรีส์แนวสยองขวัญคุณภาพจากสตีเฟนคิงที่นำมาเขียนบทโดย 2 พี่น้องอย่างปีเตอร์ฟาราดีและเจสันฟาราดีกันบ้างนะคะ เป็นมินิซีรีส์รับบทนำโดยเอเดรียนโบรดีค่ะ ที่เคยได้รับรางวัลออสการ์นักแสดงนำยอดเยี่ยมจาก The Pianist นั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะ ใน Chapelwet ปี 1 ทุกวันศุกร์และเสาร์เวลา 3 ทุ่มตรงทาง True Series ช่อง 240 ค่ะ
I would rather die.
มาชมซีรีส์วายจากญี่ปุ่น เรื่องราวในความสัมพันธ์แบบ LGBTQ ที่สร้างจากมังงะค่ะ ที่น่าสนใจก็คือเมนูอาหารที่เขาจะถ่ายทอดผ่านมื้ออาหารเย็นในแต่ละวัน น่าสนใจขนาดไหนมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรใน What Did You Eat Yesterday เมื่อวานเจ๊ทานอะไร ทุกวันศุกร์ถึงอาทิตย์ เวลา 3 ทุ่มตรงทาง True Asian Mall True Vision ช่อง 120 และ 239 ค่ะ
この秋、あなたの心とお腹を満たします。
シロさんとこうしてずっと二人。
あいつの好きなもんでも作ってやるか。
劇場版、昨日何食べた？
うーん、高級なお肉なんだろうね。
どうせうちじゃこんな肉は買えませんよ。
มาดูสารคดีชีวิตสัตว์ที่ถือว่าเป็นเจ้าเวหาแห่งท้องฟ้าอย่างนกอินทรีกันค่ะ ทีมนักวิทยาศาสตร์จะมาสำรวจนะคะว่าทำไมนกอินทรีจึงเป็นนกที่มีพลังมากที่สุดในท้องฟ้า โดยตรวจสอบความสามารถ ทักษะและพฤติกรรมอันน่าทึ่งของพวกเขา จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ Natural World Super Power Eagles โลกธรรมชาติ ตอนสุดยอดพลังนกอินทรีศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม เวลา 3 ทุ่มตรงทาง True Explore Y True Vision ช่อง 39 และ 559 ค่ะ
We're flying with the Golden Eagle.
To be the most powerful bird in the sky.
ใครชอบตกแต่งต่อเติมห้องต่างๆของบ้านโดยเฉพาะห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว ต้องดูรายการนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะสร้างสรรค์ทั้งสองห้องให้ดูดีแล้วก็สวยงามเลอค่าทีเดียว เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ แต่จะทำยังไงให้ดำแบบไม่ทึบหรือว่ารู้สึกอึดอัด และห้องน้ำสีทองแต่เป็นทองที่ดูดี แต่ละตอนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สามารถดูเป็นแนวทางได้เลยค่ะ ใน Dream Kitchens and Bathroom You won't believe your eyes ห้องครัวห้องน้ำในฝัน ทุกวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Life ช่อง 560 ค่ะ
Like it?
Like it? I love it!
ส่วนใครที่ชอบกินเนื้อสัตว์อย่างหมู ไก่ เนื้อวัว โดยเฉพาะเบอร์เกอร์ไส้กรอก เบคอนกันไหมคะ เรามาดูเรื่องราวและก็คำบอกเล่าที่ว่า ถ้ากินสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง ผู้เชี่ยวชาญจะมาบอกว่าเสี่ยงจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ควรกินเนื้อสัตว์อย่างไรดี เรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ละเอียดจะเป็นอย่างไรต้องติดตามนะคะ ใน The Truth About Meat ความจริงของเนื้อสัตว์ จันทร์ที่ 23 พฤษภาคม เวลา 3 ทุ่มตรงทาง True Explore Side ช่อง 561 ค่ะ
Without having to worry. I want to separate the fact from the fiction, the science from the scare stories. I want to find out the truth about meat.
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิง และความรู้โดยเฉพาะรายการเกี่ยวกับบ้าน หรือว่าอาหารการกินที่เรียกว่าใกล้ตัวเรามากจริง ๆนะคะ ดูแล้วนำมาปรับใช้กับเราได้เลยละค่ะ วันนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้ว นิวและทีมงานจะต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ